โบยเบิ่งเอาแม่นอีหยังนี่ อันนั้น อ่า Thai pear กับ Chinese pear กับแก้วมังกร หิมาหิมามากินกับยายชมพู่บาทที่นี่พี่น้องพี่น้อง Come and join me everyone. Dragon fruit and Thai pear, uh, Chinese pear. Come and join me today. Eat food show make you everyone hungry. Come on, come on, come and join me. แต่พี่น้อง ว่าได้จ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่หีมามากินผลไม้นำกันนี่เห็นบ่ผลไม้ก็มีนี่ล่ะจ้ามีอันสลาลี่แม่นบ่แม่นเพิ่นเอิ้นอีหยังน้อนี่เพิ่นเอิ้นอีหยังนี่ก็บ่ฮู้ชื่อคือกันอันอีหยังน้อลีลี่นี่ล่ะนี่ล่ะอันแต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่า Thai pear Thai pear กับ Chinese pear กับแก้วมังกรหิมะหิมะ Come and join me everyone. You look, look my table move around, uh, dancing like a I would like to dancing like a jacker. <laughs> มามามาโซยกันโซยกัน มาสิมามาโซยกันโซยกัน ออกมาโซยออกมาโซย Dragon fruit and Thai pear and Chinese pear with me เลิศสแมนแตนคือเกาหิมะบาทที่นี่เอาไหนก่อน เอาอันไหนก่อนกินกับบรรยากาศสดชื่นแจ่มใสนั่งใต้แสง แสงตะเวนว่ามันแสงจันทร์นั่งใต้แสงตะเวน I sit under the sun. I sit under the sun is beautiful, awesome. It today make never send the เลิศสแมนแตน day. Today เลิศสแมนแตน day is mean today is awesome day. Oh, perfect, no rain, have little bit sun and little bit wind. That's okay. Everything gonna be alright. Everything gonna be so okay. Who is she? Chompoo Sangchan Channel. There, well, welcome to my channel, everyone. If you like, pat like and share and subscribe for me and follow me so you can see me every day. I come annoy you every day. If you uh, subscribe and you follow me and you share everything, everything, please do it. <laughs> เลิศสแมนแตน <laughs> สิแปลเป็นไทยลืมแล้ว I would like to explain for Thai what I say, but I forget what I say already. That's okay. No problem. โอ้อีหยังเนาะคือปาดบ่ได้ cannot cannot cut. อืมโอ้ wow, this one what color? ตัดบ่ได้ อันนี้เป็นสีอย่างนู้นนี่โอ้อันนี้เป็นสีขาว This one white color บ่เลิศสแมนแตนเลย อืมฮักชอบยายชมพู่กดซับตะไคร้ใบมะกรูดกดไลค์กดแชร์ให้ยายชมพู่ได้จ้าได้แล้วสิพ่อยายชมพู่สู่มือสู่เว้นเลยเนาะจ้าเนาะสิกินอ่างกินอวดกินโซ่สู่มือสู่เว้นเลยเนาะจ้าเนาะเห็นบ่เลิศสแมนแตนเลยกินสีขาวก่อน อันนี้เป็นสีหยังบ่ฮู้เดี๋ยวลองเบิ่งสีขาวก่อนมันสิแซ่บหรือบ่แซ่บนะ Mm, I going to eat the white color first. White color is mean สีขาว English white color Thai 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 name สีขาว สีขาว is mean white color. Ooh, awesome. อืม อืมแซ่บอืมอืมหวาน sweet. I love it. อืมแซ่บแท้อืมเลิศอืมเลิศสมันตันหน่วยละเก้าดอลลาร์เนี่ยอืมประมาณ nine ดอลลาร์ไอ้ dragon fruit อะ dragon fruit in Thai name แก้วมังกร แก้วมังกร English dragon fruit มังกร is dragon อืมอืมแซ่บอืมสุดยอดเลยบรรยากาศ หอมดอกไม้อืม It smell very nice, smell flower, flower around everywhere. Perfect. It smell very nice. Spring time. อืมมันเป็นช่วงดอกไม้บานนะอืมช่วงดอกไม้บานช่วงวัยทอง I just say this time is spring time for menopause season. อืม You know why I call menopause? Because it's rain all the time. Yesterday rain, storm and thunder. Today little bit wind and sunshine. Beautiful day. อืม Tomorrow I don't know yet. อืมบอกเป็นช่วงวัยทอง ช่วงนี้ดอกไม้บาน แล้วก็เปลี่ยนฤดู แล้วก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็อยู่หั่นน่ะเอออืมครับอืม อืม Very cold. Mm. I put in the fridge. Just take out from the fridge. Mm. It's very cold, very nice, very delicious. If you eat food, you're not cold. Not you, you not not you not cold. Food not cold. Not delicious. อืมเนาะมันเย็นเพราะว่ามันก็เอาออกจากตู้เย็นมาไง อืมผลไม้นะต้องใส่ตู้เย็นเด้อถ้าบ่ใส่ตู้เย็นมันบ่เย็นมันบ่แซ่บอืมอีหลีเด้เขาเครื่องบินมาแล้วบ่เปล่าอืมบ่แม่นจ้ะอันนี้เครื่องบินสำรวจ อืมอืม I going to cut this one show you what color อืมสิปาดอันนี้ โชว์ก่อน มันสีหยังอุ้ยนี่สีแดงตัวนี้อุ้ยสีแดง สีแดง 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 สีแดงอู้สีแดงอืม Red or pink color or purple I don't know อืมเห็นบ่จักสีแดง สีม่วง สีขาว จักสีชมพูอ่ะเลือดสแมนแตนเลยโบยมันออกเป็นสีเนี่ยโบ้เลือดสแมนแตนเลย เอาปั่นนะเอาใส่เครื่องปั่นบัดนี้ปั่นเป็นสีงาม โบ้นี่เห็นงามค่ะคุณนะโบ้เลือดสแมนแตนเลย It's awesome. It's awesome. อืมว้าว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 อืม My job eat and sleep. <laughs> I love to eat, love to sleep. <laughs> When I sleep นะ I not eat. อืม Not joking. When I eat, eat I not sleep. อืมงานของยายชมพู่กินกับนอนอย่างเดียว อืมโอ้ลืม I forget clean house อืม clean house and cooking อืม This is my job clean house cooking eating sleeping อืมบอกงานยายชมพู่อืมกินแล้วก็นอน ตื่นขึ้นทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดบ้านแล้วก็เฮ็ดกับข้าวกินแต่บัดทีนี้เบ้าอืม This one little bit sour. This one sweet. This one little bit sour, not sour too much. Just a little little bit. อืม มา A little bit is mean นิดหน่อย Sour is mean เปรี้ยว เปรี้ยวนิดหน่อยอืม A little bit sour เปรี้ยวนิดหน่อย A little bit sour. Little little อืม อืมนี่ก็มี Little girl ฮะ อืมเป็นเด็กน้อยที่น่ารักนะ <laughs> Little girl อืม อืม I love it. อืม อืม Very fresh. มันสด อืม มันสด มัน very easy to peel. ตกสระอ่างนี่ไรอืม อืม So a lot fall down. อืม อืม Not fall down. Drop in my hand. อืม So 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 in drop in my hand. Drop my drop in my hand is mean ตกจากมือ อืม มา ตกลงจากมือเขาน่ะ Drop in my hand มาอืม เบิ่งจำ อืม มันแซ่บอืม อืม เออ ลิ้นแดง อืม นะ My tongue is red. อืม ผู้ใดอยากให้ลิ้นแดง กินแก้วมังกร If you want to your tongue red, eat dragon fruit. อืม มือกระแดง อืม อืม Awesome.
อืมเลิศอืม Thai pear อืม Thai pear เพื่อนโอเค Thai pear Thai pear peel let I peel one second อืม this one for peel อืมนะที่ปอกเลือดสมันตันเลยโบ Neighbor <laughs> not neighbor not neighbor neighbors <laughs> make the lawn you hear <laughs> neighbor <laughs> เพื่อนข้างบ้านตัดหญ้าเลือดสมันตันเลยเบาพวกเจ้าพักกันได้อย่างกินเที่ยง อืมกินอันนี้อิ่มแล้วเดี๋ยวก็กินข้าวคือเก่าละจ้ะอืมยังไม่ทันได้กินข้าวเที่ยงเลย I not eat lunch yet. I eat fruit first and then after that I eat lunch later นะ Now twelve o'clock in Australia, Melbourne มาเลือดสมันตันเลย ตอนนี้บ่จ้าเที่ยง เที่ยงออสเตรเลียเมลเบิร์นเที่ยงเด้อจ้าเที่ยงมันบ่ตะเวนอยู่เทิงหัวก็บ่เทิงหัวปานใดอืมก็อยู่เทิงหัวล่ะคันเที่ยงแล้วตะเวนสิอยู่เทิงหัวนั่นบ่เลือดสมันตันเลยบ่นี่วิธีปอกปอกบ่ยากเลยปอกง่ายอืมเลิศบ่บัดทีนี้วันนี้มึงนี่มันปอกบ่ได้เราก็ต้องเอามีดเจาะเข้าไปเห็นไหม This one cannot peel. Peel ก็หมายถึงปอกด้วยจ้ะเด้อ Cannot peel ก็หมายถึงว่าตรงนี้มันปอกไม่ได้เนี่ย This one cannot peel ก็หมายถึงว่ามองนี่มันปอกบ่ได้ นี่เห็นบ่เอามีดงัดเข้าไปเห็นบ่มีดงัดเข้าไปเลยบัดทีนี้อืมเลือดสมันแตนเลย If you cannot peel in that like that, you, you put your knife in here, see? And very easy, very easy to peel, you see? อืมอันนั้นอยู่กับใบเลยทีนี้ อืม อืม Bite it means กัดเลย อืม อืมสบิกอืม Good. อืม อืมอืมอืม So good. ครับอืมอืม ลม อืม แซ่บเด้อ อืม อืมอืม อืม ลม ลมไปลมวี อืมแซ่บ อืม อืม อืมอืม ลมปันผ่า แซ่บแซ่บ แฟนคลับค่ะ ก็ตัดได้เอาตัดก็ตัดเอาเนาะ ตัดมาแซ่บคือกัดได้สิบอก อืมเลิศเหมือนกันเลย อืม เลิศ อืม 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 เลิศเลิศ อันนี้เป็น ไส้นิดแพรไส้นิดแพรอืม อืมนี่หน่วยใหญ่ เลิศเหมือนกันเลย น้องไทยไปเฮ็ดงาน My daughter go to work again. มือมันหยัง อืมลืม มีวันศุกร์ตัวนี้ มีวันศุกร์ My daughter go to work again. Finish work, go to uni again. Last night we come home about oh, last night she come home about ten thirty. Mm. Go to work, fin go to uni, finish uni about nine thirty and come home ten thirty. Today go work early again. Leave home about seven thirty. I don't know what time she come home again the same time, I think, because she have to go to uni. น้องไทยไปเฮ็ดงานอีกแล้ว มาอยู่บ่เช้าน้องไทยน่ะเฮ็ดแต่งาน เฮ็ดงานเฮ็ดงาน งานเสร็จก็ไปโรงเรียนเมื่อคืนกลับบ้านตั้งแต่สี่สี่ทุ่มครึ่งคืนน่ะ กลับมาสี่ทุ่มครึ่ง แม่ก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้กินดอกสี่ทุ่มครึ่งอ่ะ ไปกินข้าวกับหมู่อืม เลิกเรียนแล้วก็ไปกินข้าวกับหมู่ขึ้นบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกิน Last night not cooking for her Cause she finish school uni, right? Stay to have dinner with friend and then come home. Mm. But tonight going to cook steak. Steak. Mm, yummy. Cook steak, cook steak. She love it. She love steak. My husband love steak too. I love steak too. Mm. Wow, wow, this one. Mm. อันนี้มันใหญ่โพดเดี๋ยวเดี๋ยวขอปาดก่อน This one big. Cut little bit, okay? Mm, see? I try ก่อน Sweet or not sweet? Mm. This one sweet. Very sweet. Chinese pear sweet more than Thai pear. Mm. But little bit different color. This one little bit white. This one little bit yellow. อืมอันนี่แม่ Chinese pear นี่หวาน หวานก็ของไทยบ้านเฮาอีก อืมหวานหอม ของไทยบ้านเฮาสิหวานซื่อๆมันบ่หอม อันนี้หวานหอมบ่เชื่อไปซื้อมากินเด้ออืม อืมแซ่บอืมของบ้านเฮาก็แซ่บคือกันแต่ว่า มันบ่หอม คือจั่งอันนี้ อืม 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 กินอันนี้แล้วนะมากินอันนี้ อันนี้จืดไปเลยเด้ไทยแพ้นี่ จืดไปเลย อืม อืม อืมเลิศเลิศสุดยอดเลยอืมแซ่บแซ่บแซ่บกินอิ่มแล้วสิพาพ่อใหญ่ไปย่างอืมพ่อใหญ่ถ่าอยู่ในห้องคอมพุ่น I eat finish going to walk exercise. My husband wait in my um my husband wait in a study, not in my อืม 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 ใส่แว่นตาเป็นหยังแดด แดดมันส่องตาได้ไว้ I put sun guard on sun อะไรทำไมอายเลยอยู่ลูก เลือดไม่แต่เลย ไปซื้อมากินเด้อ ใช้นิดแพ้นะบ้านเขาเอิ้นอีหยังแพ้นะ ขอคิดซื้อมันก่อน สาลี่ สาลี่สาลี่ มันเป็นสาป่าดิสาลี่อืม สาลี่ไทยกับสาลี่จีนเบอร์ เก่งบ่นึกสึกออก อืม